สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 กันยายน 2565 นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลาเที่ยง 35 นาทีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับวันพุธนะครับ เราก็กลับมาเจอกันในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะ ซึ่งในคลิปนี้ครับสามารถนำไปปรับใช้ในพอร์ตของท่านเองได้นะครับ เรื่องของการลงทุนทองคำเนี่ยในช่วงของวันที่ 28 จนถึง 30 กันยายน 65 ได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ส่วนใครทำกำไรได้นะครับ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะ ก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจผมหน่อยละกันนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นตามแผนของผมนะ ก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับ ในการทำงานต่อไปนะครับ อ่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นกันในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงก่อนนะครับว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแนวโน้มทองคำเนี่ยมันก็เป็นไปตามแผนแล้วก็ตามคาดการณ์ที่บอกเอาไว้ในคลิปนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับมันก็ออกมันรูปแบบของไซด์เวย์จนได้นะครับ โดยเปิดตลาดมาเมื่อวันจันทร์ตอนเช้านะครับ ทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวลงมานะครับ ทิ้งตัวลงมาเลยเนี่ยแต่จุดต่ำสุดเนี่ยที่ราคา 1,626 เหรียญนะครับ ก่อนที่มันจะดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับถึงระดับราคาประมาณ 1,649 เหรียญนะครับ และมันก็ย่อตัวลงมาแบบเดิมนะครับ มาแตะจุดต่ำสุดในที่ราคา 1,621 เหรียญนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาสูงสุดเนี่ยที่ราคา 1,642 เหรียญนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่นะครับ ทองคำเนี่ยมันก็วิ่งมาป้วนเปี้ยนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,624 เหรียญนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับก็ บอกได้เลยว่าอ่อนตัวแบบชนิดที่ว่ากู่ไม่กลับเลยนะครับ ตอนนี้ก็อ่อนตัวมาถึงระดับประมาณ 38.14 บาทต่อดอลลาร์แล้วนะครับ คนที่ซื้อขายหรือว่าเล่นทองคำแท่งออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยิ่งหนักใจเลยนะครับ บางท่านเปิดขาย sell เอาไว้แท้ๆนะครับ ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยก็ปรับตัวลงปรับตัวลงเอานะครับ แต่ว่าราคาทองไทยนะครับก็ไม่ได้ปรับตัวลงตามนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำในบ้านเรานะครับ มันก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมานะครับ อยู่ในกรอบเนี่ยก็ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบ 29,300 จนถึง 29,400 บาทต่อบาททองนะครับ ก็ก่อนจะไปฟังสรุปคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำกันนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับแจ้งลูกค้าทุกท่านนะครับที่ลงทุนด้วยระบบ EA Robot หรือว่าเทรดอัตโนมัติอยู่นะครับวันนี้นะครับก็คือมีการถอนกำไรกันแล้วนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็สามารถสั่งถอนกำไรได้เลยนะครับหวังว่าตอนเช้านะครับ น้องฝนน้องหนุ่มน้องอุ๋ยน้องซันนะครับ น่าจะโทรแจ้งทุกท่านแล้วนะครับ ก็มาสรุปให้กับ แฟนคลับทุกท่านได้เห็นกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะ ก็พอร์ตก็กลับมาเริ่มตั้งต้นใหม่แล้วนะครับพอร์ตนี้ก็เริ่มตั้งต้นที่ 50,000 เหรียญเหมือนเดิมนะครับก็ปัจจุบันนะครับในพอร์ตนะก็มีติดลบอยู่นะครับอยู่ประมาณ30 เหรียญนะครับทุกท่านคงเห็นนะ30 เหรียญนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ถอนกำไรกันไปแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับก็ถอนกำไรไปแล้วนะครับประมาณ796 เหรียญนะครับสำหรับพอร์ตนี้นะ แล้วก็ อีก2พอร์ตนะครับพอร์ตนี้ก็กลับมาเริ่มตั้งต้นใหม่นะครับที่ 30,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ ถอนกำไรไป861 เหรียญนะครับ ทุกท่านเห็นเนาะ อีกพอร์ตหนึ่งนะครับก็กลับมาเริ่มตั้งต้นใหม่นะครับที่ 30,000 เหรียญเช่นเคย นะครับแล้วก็ ถอนกำไรไปเมื่อเช้านี้ที่ประมาณ 1,134 เหรียญนะครับโอเคก็เป็นว่า เดือนนี้จบแล้วนะครับก็ทำกำไรได้ตามนี้นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะครับส่วนใครสนใจนะครับอยากลงทุนทองคำด้วยระบบเทรดอัตโนมัติหรือว่า EA Robot เนี่ยนะครับก็ นั่งสบายๆนะครับนั่งกระดิกเท้าแล้วได้ตังค์นะครับก็ลองมาปรับเปลี่ยนทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อที่ว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับในการศึกษาในเรื่องของการลงทุนทองคำด้วยนะครับเพราะบางท่านเนี่ย ลงทุนทองคำเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะรุกยังไงจะรับยังไงจะแก้ไขพอร์ตยังไงจะซื้อขายเฉลี่ยยังไงจะhedging พอร์ตยังไงนะครับทั้งหมดนี้นะครับ robot มันก็จะโชว์ให้ท่านเห็นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ให้ robot เป็น guideline นะครับหรือว่าเป็นครูสอนท่านอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับก็สนใจก็ติดต่อหาผมโดยตรงครับที่เบอร์ครับ 065 942 5654 นะครับหรือ ID Line ผมเติ้งครับตัว T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ส่วนท่านที่ถามว่าเปิดพอร์ตใหม่ตอนนี้นะครับทางโบกสปอนเซอร์เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างนะครับก็ยังเป็นโปรโมชั่นเดิมอยู่นะครับก็คือเปิดพอร์ตนะครับ 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญแรกนะครับรับโบนัสเพิ่มนะครับหรือว่าเครดิตเพิ่มให้เลยเนี่ย500 เหรียญนะครับแล้วก็ฝากเงิน 1,000 เหรียญต่อไปนะครับก็ได้รับ200 เหรียญนะครับก็รับกันไปจนกว่าท่านฝากมาเรื่อยๆก็รับไปเรื่อยๆครับจนกว่าท่านจะได้รับโบนัสเพิ่มเนี่ยนะครับจนครบ 10,000 เหรียญต่อคนต่อท่านนะครับนี่คือโปรโมชั่นเดิมๆเลยนะครับที่ผมไม่ได้โฆษณานานแล้วนะครับก็ บอกกันมาตั้งเป็นหลายปีแล้วครับก็เลยไม่ได้พูดถึงนะครับก็วันนี้มีคนถามก็เลยพูดถึงนิดนึงนะครับก็ตามนี้นะ มาเข้าเนื้อเรื่องกันนะครับคลิปเฉพาะกิจเราจะไปแบบสั้นๆนะครับแล้วก็เอาแบบเนื้อๆเลยนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ 28 จนถึง 30 กันยายน 65 นะครับมีดังนี้ครับข้อที่1นะครับปัจจุบันนะครับทองคำนะยังเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันเกิดเสียสมดุลแล้วนะครับทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยจากเดิมครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,680 เหรียญนะครับก็ย้ายตำแหน่งนะครับมารออยู่ที่ราคา 1,655 เหรียญนะครับ ออกมาทรงนี้นะครับทำให้คาดการณ์ได้ว่าภายใน 2-3 วันนี้ครับ ราคาทองคำครับมีลุ้นนะมีลุ้นที่จะเด้ง rebound กลับขึ้นมานะครับอยู่ในกรอบราคา 1650 จนถึง 1655 นะครับก็น่าจะได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมันยังไม่สามารถผ่านด่าน 1,655 เหรียญขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยมันก็จะถูกตบกลับลงมาลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมันผ่านด่าน 1655 ขึ้นไปได้นะครับโอเคแหละมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแต่อย่าลืมว่า เจ้าเทรน ขาลงระยะยาวนะครับมันยังทำงานอยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้มันผ่านด่าน 1655 ขึ้นไปได้นะครับมันก็ต้องไปทดสอบด่าน 1,735 เหรียญซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบราคาระหว่าง 1655 จนถึง 1735 นะครับผมว่าระยะทางเนี่ยมันไกลเกินนะครับโอกาสที่มันจะขึ้นไปแล้วหมดแรงแล้วถูกตบกลับลงมาก่อนเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะมีสูงมากกว่านะครับฉะนั้นแล้วครับต่อให้ผ่านด่าน 1655 ขึ้นไปได้นะครับ คนที่ติดเหวอยู่ก็ใจเย็นๆนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับเพราะยังสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีย่อลงตามธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับท่านก็สามารถรอที่จะปิดกำไรหรือตัดขาดทุนตรงนั้นก็ได้นะครับ โอเค ส่วน ข้อ2นะครับใครที่ติดดอยอยู่นะครับหรือว่าตอนนี้ติดออเดอร์ฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้นะครับก็ตอนนี้บอกได้เลยว่ามีโอกาสนะครับลุ้นให้ทองคำเนี่ยมันเด้ง rebound กลับขึ้นไปนะครับ3กรอบนะครับ3กรอบแรกเอากรอบแรกเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 1627 จนถึง 1629 นะครับนี่คือกรอบแรกคือกรอบสั้นๆนะครับกรอบที่2ครับอยู่ที่ 1635 จนถึง 1640 นะครับแล้วก็กรอบที่3เนี่ยอยู่ที่ 1650 จนถึง 1655 นะครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดผ่าน 1655 ขึ้นไปได้ครับทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางทันทีนะครับ ส่วนใครรอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับก็ไม้แรกเลยนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา 1,627 เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้รอปิดกำไรที่ 1632 จนถึง 1634 นะครับ ไม้ที่2ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,632 เหรียญนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,637 จนถึง 1,639 เหรียญนะครับไม้ที่3ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,639 เหรียญนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,645 จนถึง 1,647 เหรียญมาที่4ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,645 เหรียญนะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,650 จนถึง 1,655 เหรียญแล้วก็มาที่5ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา 1,655 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,660 จนถึง 1,665 เหรียญนะครับ อ่ะ ในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell นะครับหรือว่าต้องการเก็งกำไรขาลงนะครับ ผมให้มีแผนเล่นแบบนี้นะ แบบแรกเลยนะครับรอทองคำเนี่ยมัน rebound ขึ้นไปก่อนนะครับไปตั้ง sell limit รอก็ได้นะครับที่ราคา 1,627 1,632 1,640 1,648 แล้วก็ 1,655 นะครับทั้ง 5 ไม้นี้นะครับมันก็จะเป็นจุดย่อตัวลงนะครับสามารถทำกำไรสั้นๆได้นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านด่าน 1655 ขึ้นไปได้นะอันนี้ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวพอมันผ่านขึ้นไปได้ปั๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีการย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมอีกครั้งหนึ่งนะครับกันก็สามารถที่จะปิดกำไรหรือว่าตัดขาดทุนให้น้อยลงได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วค่อยกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทน ข้อที่2ครับ ถ้าเกิดทองคำนะ มันมีการปรับราคาลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1,620 เหรียญลงไปได้นะครับอันนี้แนะนำว่าเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับเพราะเป้าหมายกำไรแรกเนี่ยที่มันจะถึงเนี่ยประมาณ 1,612 จนถึง 1,614 เหรียญนะครับแล้วก็มาที่2ครับตั้งเปิดขาย sell stop นะครับที่ราคา 1,614 เหรียญครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,605 จนถึง 1,607 เหรียญนะครับมาที่3ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,607 เหรียญนะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,602 จนถึง 1,604 เหรียญนะครับมาที่4ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา 1,602 เหรียญนะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1,595 จนถึง 1,597 เหรียญนะครับ มีอันนึงนะครับที่อยากจะบอกไว้นะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้ขู่ให้กลัวอีกแล้วนะเดี๋ยวพอบอกว่าอันนี้ไม่ได้ขู่ให้กลัวนะโอกาสมันจะอาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้นะแต่ถ้าเกิดราคาทองคำนะครับมันยัง rebound ขึ้นไปเนี่ยยังไม่ผ่านด่าน 1,655 เหรียญนะครับภายในช่วง 2-3 วันนี้นะ โอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงต่อจนถึงอาทิตย์หน้านะครับมีสูงมากแล้วก็ตัวเลขสุดท้ายที่ผมคำนวณได้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 1,583 เหรียญนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงตามเป้าหมายนี้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่โอเคถ้าเกิดมันผ่านด่าน 1655 ขึ้นไปได้โอเคอันนี้ก็จบเกมไปแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณตัวเลขกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สรุป ฟันธงเลยครับอาจารย์เติ้งครับ 95% 90% แล้วกันให้ 95 มันมากไป 90% นะครับว่าถ้าตราบใดที่ราคาทองคำนะครับมันยัง rebound ไม่ผ่านด่าน 1655 นะครับอาจารย์เติ้งยังมองว่าทองคำนะครับน่าจะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับแต่ถ้าโอเคมันยืนเหนือ 1655 ขึ้นไปได้นะครับก็ชาวดอยก็รอดตายนะครับนั่นแปลว่า ถ้าจะเล่นในช่วง 2-3 วันนี้ครับผมแนะนำว่าให้เล่นฝั่งเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนเมื่อทองคำ rebound ขึ้นไปนะครับไม่ผ่านด่าน 1655 sell อย่างเดียวหลุดต่ำกว่า 1620 เปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักแต่กลับกันถ้าเกิดมัน rebound ทะลุ 1655 ขึ้นไปได้หยุดการเปิดขาย sell นะครับแล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนนะครับแล้วก็รอจังหวะตอนที่มันย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมเนี่ยค่อยปิดกำไรฝั่ง sell หรือตัดขาดทุนฝั่ง sell ทิ้งออกไปก่อนนะครับก็ตามนี้นะครับ ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% นะครับผม สรุปสั้นๆ 2 ข้อด้วยกันนะครับแล้วไปปรับใช้ได้เลยนะ คือ จากการคำนวณหรือจากที่เข้ากราฟนี่นะครับบอกได้เลยว่าราคาทองคำแท่งออนไลน์ 9.5 นะครับมันจะวิ่งในกรอบแค่นี้แหละ 29,100 จนถึง 29,400 บาทต่อบาททองนะครับมันจะ sideway ไปมาในกรอบนี้นะครับจนกว่ามันจะทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งได้นะครับสมมุติถ้ามันทะลุออก เหนือ 29,400 บาทขึ้นไปได้ครับก็โอเคสัญญาณซื้อระลอก 2 จะทำงานนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อนะครับไปถึงระดับประมาณสัก 29,600 จนถึง 29,700 บาทต่อบาททองนะครับฟุกจริงๆเนี่ยก็อาจจะไปจบที่ 29,800 บาทต่อบาททองได้นะครับอย่าลืมที่ทองมันขึ้นได้เพราะค่าเงินบาทมันอ่อนที่38 บาทกว่านะครับถ้าเมื่อไหร่มันแข็งนะครับยกตัวอย่างง่ายๆแข็งมาสัก37แล้วกันทองคำมีโอกาสจะปรับตัวลง500จนถึง 1,000 บาทต่อบาททองเลยนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดทองคำครับมันหลุดต่ำกว่า 29,100 บาทลงไปได้นะครับแน่นอนครับสัญญาณเทขายและลอก2ก็จะทำงานเช่นเดียวกันนะครับทองคำมีโอกาสปรับตัวลงต่อครับไปถึงระดับประมาณ 28,700 จนถึง 28,800 บาทต่อบาททองนะครับนี่คือในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์นะครับซึ่งผมสรุปให้แค่นี้แหละนะครับคือถ้าเกิดมันยังไม่ทะลุออกข้างใดข้างหนึ่งนะครับมันก็ยัง sideway ไปมาอยู่ในกรอบนี้ครับนะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะจบแล้วนะครับสำหรับคลิปเฉพาะกิจในวันนี้นะสรุปส่งท้ายให้แล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงไลน์มาก็ได้นะครับอาจารย์เติ้งมีช่องทางการติดต่อนะครับมีแค่ YouTube โทรศัพท์แล้วก็ไลน์เท่านั้นนะครับช่องทางอื่นผมไม่มีนะครับฝากกันไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ